Foxky JP สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูไวยากรณ์ค่ะกริยารูปหนึ่งนะคะกริยาที่หนึ่งたりแล้วก็กริยาที่สองたりしますนะคะ มันจะแปลว่าทำกริยาที่หนึ่งบ้าง แล้วก็ทำกริยาที่สองบ้างนะคะเอาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันทำยังไงเอ่ย เริ่มที่ตัวอย่างประโยคแรกนะคะโดนิจิวะเทนิสึโอชิตาริ โอโยอิตาริชิมาชิตะ อีกรอบนะคะโดนิจิวะเทนิสึโอชิตาริ โอโยอิดาริชิมาชิตะนะคะ มันก็จะแปลว่า เสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรบ้างคะเล่นเทนนิสนะคะแล้วก็ว่ายน้ำอ่าก็คือเล่นเทนนิสบ้างว่ายน้ำบ้างนะคะวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะว่าเทนนิสโอแล้วก็บวกกับ ชิมัสนะคะก็จะเป็นชิตารินะคะทำให้เป็นรูปตะนะคะอ่ะแล้วก็โอโยอิดารินะคะก็คือโอโยคิมัสที่แปลว่าว่ายน้ำนะคะก็เป็นโอโยอิดาริแล้วก็ชิมาชิตะนะคะอ่ะมาต่อกันค่ะ นิจิโยบิวะเอกาโอมิตาริไคโมโนชิตาริชิมาชิตะ อีกรอบนะคะ นิจิโยบิวะเอกาโอมิตาริไคโมโนชิตาริชิมาชิตะมันก็จะแปลว่า วันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมคะดูหนังอ่าเห็นไหมคะดูหนัง แล้วก็ซื้อของหรือช้อปปิ้งนั่นเองนะคะก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปดูหนังบ้างแล้วก็ช้อปปิ้งบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันค่ะ อ่า休みの日はゴルフの練習をしたりうちで本を読んだりしましたอ่ะしますนะคะ อ่ะอีกรอบนะคะ休みの日はゴルフの練習をしたりうちで本を読んだりしますนะคะ อ่ะเขาก็บอกว่าปกติวันหยุดเนี่ย เขาก็จะไปซ้อมกอล์ฟนะคะซ้อมกอล์ฟแล้วก็อ่านหนังสือที่บ้านบ้างก็คือวันหยุดก็จะไปซ้อมกอล์ฟบ้างแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็อาจจะกลับมาอ่านหนังสือที่บ้านบ้างนะคะเห็นไหมคะว่าทำไมถึงใช้เป็นชิมัสก็คือเขาทำเป็นประจำประจำนะคะ อีกรอบนะคะ休みの日はゴルフの練習をしたりうちで本を読んだりしますค่ะ อ่ะประโยคสุดท้ายนะคะ冬休みはスキーに行ったり友達とパーティーをしたりしますอีกรอบนะคะ冬休みはスキーに行ったり友達とパーティーをしたりしますนะคะมันก็จะแปลว่าวันหยุดฤดูหนาวเนี่ยทำไมคะเขาไปเล่นสกี แล้วก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีจัดปาร์ตี้กับเพื่อนบ้าง อีกรอบนะคะ冬休みは好きに行ったり友達とパーティーをしたりしますนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ตามไวยากรณ์นี้เลย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Foxky JP ค่ะ